ค่ะ
อืม
เหมือนคุณ คุณหมอชัยวัชรงค์เนี่ยให้สัมภาษณ์ตอบโต้สมาพันธ์ชาวนาแห่งประเทศไทยที่อ่านให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะ ที่ทางสมาพันธ์บอกว่าข้าวที่เก็บไว้เกิน สาม ปีเป็นข้าวเน่า คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าชาวนาเนี่ยเขาจะมีการแบ่งข้าวเป็น
อืม
สาม ประเภทใช่ไหม อ่า มีข้าวใหม่ มีข้าวเก่า ข้าวเก่าก็คือปี สอง ปี และถ้าข้าวเกิน สาม ปีเนี่ยเขาเรียกว่าข้าวเน่า แต่ว่าคุณหมอชัยบอกไม่ใช่ หมอชัยบอกว่าไม่ใช่ ไม่ได้เรียกว่าข้าวเน่านะ ที โอ อาร์ ที่ทางปปช.เคยทำ ทำผลการวิจัยตรวจสอบคุณภาพข้าวที่เข้าโครงการจำนำปี สี่แปด ถึง ถึง สี่เก้า มีการสีข้าวเป็นข้าวสารแล้ว สาม ปี สี่ เดือน รายงานออกมาอย่างเป็นทางการว่าข้าวที่เก็บไว้ สามสี่ เดือนเนี่ย เมื่อต่อตรวจแล้วมีความเสื่อมเรื่องราคา คุณภาพเสื่อม สองจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และเสื่อมปริมาณน้ำหนักหายไป ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ รวมความเสื่อมของข้าว สามจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ คณะกรรมการตรวจบัญชีเข้าไปตรวจข้าวปี ห้าหก อายุ หนึ่ง ปี มีการปรับราคาผิดไปจากหลักวิชาการโดยสิ้นเชิง แต่ไม่มีการออกมารับผิดชอบใดๆ และข้าวที่อยู่ในสต็อกเกิน สิบ ปีก็เคยมีนี่ไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งแรก แต่เวลาจะไปชิมผู้ประมูลขายจะต้องมีขบวนการในการปรับปรุงคุณภาพข้าว หลายคนบอกข้าวอย่างนี้กินไม่ได้ คนเราแต่ละคนมันก็ย่อมมีฐานะกำลังซื้อไม่เท่ากัน คนมีฐานะเขาอาจจะไม่กินข้าวแบบนี้ ในโลกนี้ เจ็ดพัน ล้านคนเนี่ย คนที่กินข้าวแบบนี้มีเยอะ พ่อค้าข้าวมีตลาดพวกนี้ในมืออยู่แล้ว คนที่ออกมาพูดว่าข้าวสามปีเป็นข้าวเน่าเนี่ย เนี่ยคุณมุ่งจะด้อยค่าข้าวนี้นะคะ นักข่าวบอกว่าข้าวสารที่เก็บไว้สิบปีคุณภาพข้าวยังจะกินได้เหรอคะ ข้าวสารเก็บไว้สิบปีจะกินได้เหรอ คุณชัยบอกว่าข้าวสิบปีอ่ะคุณภาพมันก็คงไม่เท่ากับข้าวใหม่ปีสองปีคุณภาพย่อมลดลงไป คุณค่าก็ลดไปตามส่วน ยืนยันว่าไม่ใช่ข้าวเน่าแน่นอน และข้าวทุกเม็ดอยู่ที่อยู่ในโกดังเป็นสมบัติของชาติ และของพวกเราทุกคน หากยังมีราคาอยู่ผ่านกระบวนการปรับปรุงคุณภาพและขายออกไปตลาดที่พร้อมจะกินได้ พร้อมจะบริโภค พ่อค้าที่ไปร่วมพิสูจน์ที่สุรินทร์ก็ถือว่าเป็นพ่อค้ารายใหญ่ หากไม่มีการประมูลเขาก็พร้อมจะซื้อเพราะเขามีตลาด ยินดีจะซื้อในกิโลกรัมละ สิบห้า บาทด้วย และพ่อค้ารายนี้ถือเป็นหนึ่งในห้าของผู้ค้ารายใหญ่ที่ส่งออกต่างประเทศ พร้อมจะเหมาทั้งหมด แต่เรายังทำไม่ได้เพราะว่าเราต้องเปิดประมูล นักข่าวถามว่ามีหน่วยงานภาครัฐไปร่วมทดสอบคุณภาพข้าวด้วยไหม พอมีการห่วงเรื่องของสารตกค้างในข้าวอะค่ะ คือตอนนี้มีการมีคนห่วงเรื่องสารตกค้าง โฆษกของคุณหมอชัยบอกว่าข่าวที่ออกมาทางโซเชียลไม่มีการยืนยันว่าคุณไปเอาข้าวมาจากไหนค่ะ คือกลายเป็นว่าโฆษกเนี่ยไปตั้งคำถามว่านักข่าวที่เอาข้าวไปตรวจเนี่ยใช่ข้าวจากโกดังนี้หรือเปล่า
อืม
อ่า คือ
เออ
นะ โฆษกมาตั้งคำถามว่า
เออ
ที่ออกมาทางโซเชียลเนี่ย คุณไปเอาข้าวมาจากไหน ใช่ของสุรินทร์ไหม การตรวจก็ไม่ชัดเจน เจอระดับเท่าไหร่ก็ไม่ชัดเจน บอกแค่ว่าเป็นบวก บอกว่าน่าจะได้ บอกว่าน่าจะแต่ไม่ได้เกิดจริง ทั้งๆที่สารอัลฟาท็อกซิน สารก่อมะเร็ง อยู่ในระดับที่ปลอดภัย ไม่เกิน ยี่สิบ พี พี บี ถ้าตรวจเจอ หนึ่งถึงยี่สิบห้า ถือว่าไม่มีปัญหา และสารที่ใช้ในการรมควันตามข่าวที่ออกมารมควันถึง ยี่สิบ ครั้ง เฉลี่ย หก เดือนครั้ง ซึ่งจริงๆแล้วคุณหมอชัยบอกว่ารมไปหนึ่งเดือนมันก็ระเหยไปหมดแล้ว สารที่เอามาใช้ก็ต้องผ่านอออย สารเหล่านี้มีความปลอดภัย ข่าวที่ออกไปที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ประชาชนเกิดความตื่นตระหนก เพราะว่าไม่รู้ข้อมูล ยืนยันว่าไม่ ไม่จริงผิดไปจากหลักวิชาการ แต่กลับใช้จินตนาการกัน นี่
อืม
คุณหมอวรงค์ออกมาตอบโต้แบบนี้ค่ะ
นะ
เอ้ย ขออภัยคุณหมอชัยค่ะ
กลายกลายเป็นว่า เอ่อ คนที่เอาข้าวนี้ไปไปเข้าสู่กระบวนการแม้ว่าไม่ได้เป็นแลบแบบเป็นทางการต่างๆเนี่ย ถูกตรวจสอบว่าเอาข้าวมาจากไหน คุณเอาข้าวจากไหนมานะ
อืม อืม
คือที่คุณหมอพูดเนี่ยนะอย่างที่ผมบอกอะเรื่องนี้จะไม่มีปัญหาเลย ถ้ารัฐมนตรีภูมิธรรมเนี่ยรองนายกภูมิธรรมเนี่ยไม่ไม่เริ่มต้นประเด็นนี้ด้วยการ ไปจัดอีเวนต์แบบนั้น จัดอีเวนต์กินน่ะ แต่ถ้าคุณเริ่มต้นด้วยการเอาข้าวนี้ไปพิสูจน์ทางห้องแลบทางวิทยาศาสตร์อะไรต่างๆแล้วผลออกมาโน่นนี่นั่นมีการอธิบายนะไม่ต้องสร้างภาพทางการเมือง ไม่ต้องมีวัตถุประสงค์เรื่องอื่น เอาเฉพาะข้าวโกดังนี้เป็นหลักเนี่ย เรื่องมันก็อาจจะไม่ไม่เป็นแบบนี้ก็ได้ ถูกไหมก็
คือเหมือนที่
ในเมื่อคุณตั้งต้นแบบนี้มันก็ต้องรับผลกระทบที่คนเขาก็ไม่มั่นใจเพราะคุณกินโชว์อ่ะ คนว่ามันกินได้จริงหรือเปล่า
เหมือนที่คุณหมอวรงค์ตั้งข้อสังเกตอะค่ะ
ใช่ไหมครับ
ว่าจริงๆเนี่ย อคสออกประกาศการประมูลข้าวล็อตนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วกำลังจะมีการ
อืม
ยื่นใบเสนอราคาวันรุ่งขึ้นน่ะ แต่กลายเป็นว่า
อืม
อคสมีการสั่งยกเลิก หนึ่งวันก่อนที่จะมีการ เปิดซองประมูลน่ะ
อืม
เนี่ยคุณหมอวรงค์ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าก็ในเมื่อกระบวนการทุกอย่างในการประมูลข้าวอันนี้มันจะเกิดขึ้นของมันเป็นปกติอยู่แล้ว อย่างที่ อย่างที่ อย่างที่เราทราบกันดีว่าข้าวของโครงการจำนำข้าวเนี่ยเขาจะมีการเปิดประมูลเป็นล็อตๆ แล้วอคสเนี่ยประกาศที่จะมีการประมูลข้าวล็อตเนี้ยประกาศมาก่อนแล้ว แล้วอยู่ดีๆก่อนที่จะถึงวันเพียงหนึ่งวันเท่านั้น อคสประกาศยกเลิก แล้วก็กลับมีอีเวนต์ในการที่คุณภูมิธรรมเนี่ยลงครั้งแรกในการไปกินข้าว
อืม
คุณหมอวรงค์ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า แล้วทำทำไม ทั้งๆที่กระบวนการทุกอย่างมันก็จะเดินหน้าของมันไปตามปกติของมันอยู่แล้ว คนที่ประมูลเขาก็จะมาดูว่าข้าวมีคุณภาพไม่มีคุณภาพ เขาก็จะเอาไปตรวจอะไรของเขา แต่ว่าคุณภูมิธรรมกลับมามีอีเวนต์อันเนี้ยเกิดขึ้นน่ะ เพราะอะไร
อืมอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นข้อสังเกตที่ที่สำคัญมากนะ
อืม
ต่อให้ สมมุติว่าไม่มีอีเวนต์กินข้าวโชว์ใช่ไหม
ค่ะ
เอ่ออย่างที่หมอวรงค์บอก คนซื้อเนี่ยเขาก็จะต้องมีวิธีการว่าชั่งน้ำหนักว่าเขาจะเสียเงินเพื่อข้าวโกดังนี้ไหมเสียในราคาเท่าไหร่แล้วเอาไปทำอะไร
อืม
แต่ว่าทำไมคุณภูมิธรรมต้องมาตัดหน้าโดยการจัดอีเวนต์โชว์เพื่อหนึ่งก็คือเพื่อที่ยืนยันว่าไอ้ที่มันกล่าวหาว่าข้าวเน่าไม่มีจริงนะ นำไปสู่ คนก็ส่งแล้วอ๋อนี่นอกจากฟอกข้าวแล้วเนี่ยยังฟอกคนด้วย จัดอีเวนต์เพื่อฟอกคนด้วย หรือเปล่า
อืม ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยนะครับ
แล้วแล้ว แล้ว แล้วเรื่องการตรวจนะ
อืม
ขอต่อนิดนึงนะ คือที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อกี้ที่ ที่คุณหมอชัยออกมาบอกว่า แล้ว แล้วนอกจากบอกว่าข้าวที่ตรวจเนี่ย เป็นข้าวที่มาจากโกดังนี้ไหม มาเป็นข้าวที่มาจากสุรินทร์ไหม แล้วก็บอกว่าเนี่ย แล้วผลที่ออกมาเนี่ย อัลฟาท็อกซินมันอยู่ในระดับปลอดภัย มันต้องมีตัวเลขเท่านั้นเท่านี้ ปรากฏว่านักข่าวเนี่ย ไปเอาข้อมูลที่คุณหมอ เอ่อ ขออภัย อาจารย์ออส รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วีรชัยพุทธวงศ์ อาจารย์ภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมอเกษตรศาสตร์ ออกมาเปิดเผยผลการตรวจสอบตัวอย่างข้าวจากจังหวัดสุรินทร์นะคะ และพบว่ามีสารก่อมะเร็งที่อันตรายในระดับ ยี่สิบ พี พี บี นักข่าวถามว่าอันเนี้ย นักวิทยาศาสตร์เขาตรวจแล้วอะรัฐบาลรับได้ไหม คุณหมอวรงค์ เอ่อ ขออภัยคุณหมอชัยตอบว่ารัฐบาลรับได้ แต่ขอเพียงว่าใช่แน่ใช่ไหม ไม่ใช่เอาข้าวที่อื่นมาแล้วอุปโลกว่าเป็นข้าวจากจังหวัดสุรินทร์ ที่สำคัญต้องให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เป็นผู้ตรวจ ซึ่งอธิบดีออกมายืนยันแล้วว่ายังไม่มีใครนำข้าวมาตรวจอย่างเป็นทางการ เดี๋ยว
อืม
คำถามคือ
<laughs>
ก็แล้วทำไมรัฐบาลไม่เอาไปตรวจล่ะ
ก็นั่นไงเราอย่างที่ผมบอกว่าเห็นไหม
ฮะ
หนึ่งในหน่วยงานที่มีหน้าที่แบบนี้แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมืออย่าลืมนะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จำได้ไหมตอนโควิดอ่ะคุณหนิง ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็ออกมามีบทบาทเพราะเป็นหน่วยงานที่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้น หนึ่งในที่คุณเศรษฐาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าถ้าให้หน่วยงานของรัฐมันก็จะไม่ไม่เชื่อถือกัน อันนี้เป็นการด้อยค่าหน่วยงานทางวิชาการของรัฐบาลนะ กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยเขามีเครื่องไม้เครื่องมือเป็นแลบที่ ได้ชื่อว่าทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของของเอเชียเลยนะ
นี่แล้ว แล้วแล้วกลายเป็นว่า
สองก็คือว่า ไม่เห็นมีใครมาให้ตรวจแล้วเป็นเป็นหน้าที่ของรัฐจะได้ขจัดความสงสัยให้สิ้นกระแสความ
อา ๆที่เขา
ก็ข้าวอยู่ในมือตัวเองอ่ะก็
แล้ว
เอาไปก็ตรวจสินะแทนที่มาโชว์ว่ากินข้าวกินข้าวหน้าโกดังกับโชว์ว่าเอาเรามาเอาข้าวจากโกดังนี้นะเอานักข่าวไปดูเลยไปเจาะไปเอาใส่ท่อออกมาเขาเรียกอะไรไปฉ่ำข้าวออกมาเนี่ยแล้วก็พากันไปที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะอ่าเซ็นชื่อรับรองว่าข้าวนี้นะจากโกดังนี้จริงแล้วก็รอผลตรวจ
แล้วนี่แล้วนี่กลาย
ก็จบ แต่ ถ้าไปทำในในสิ่งที่มันไม่ ไม่ไม่ทำไม่ควรทำแล้วก็สร้างปัญหาไงเรามาห้ามคนเขาสงสัยไม่ได้เพราะคุณกินโชว์เขาก็ตั้งคำถามว่ามันกินได้จริงหรือเปล่า คุณไม่พิสูจน์ก่อนว่ามันมีไออัลฟาท็อกซินมากน้อยแค่ไหนยังไง
แล้วนี่กลาย กลายเป็นว่า
ถูกไหมครับ
กลายเป็นว่า นี่คือการฟ้องสังคมเลยว่า นี่ยังไม่มีใครส่งตรวจอย่างเป็นทางการเลยนะ
อ่า
แม้แต่ แม้แต่ภาครัฐเองก็ยัง ยังไม่สามารถจะตอบคำถามนี้กับสังคมได้ แล้วก็กลายเป็นว่าคนที่เอาข้าวนี้ไปตรวจ ซึ่งเมื่อกี้ นายกก็บอกเองว่า ก็ อะ ก็เอาคนที่สังคม เหมือนกับมีความเชื่อมั่นก็แล้วกัน พออาจารย์อ๊อดเอาไปตรวจ ซึ่งอาจารย์อ๊อดเนี่ยก็เป็นนักวิชาการ นักวิทยาศาสตร์ที่คนเขาก็รู้จักกัน พอไปตรวจปุ๊บกลายเป็นว่าโฆษกรัฐบาลก็ไปด้อยค่าซะอีก
อืม
ว่า
อืม
คนที่ไปตรวจเนี่ย โฆษกบอกว่านอกจาก นอกจากตั้งคำถามว่า สื่อยืนยันได้ใช่ไหม ว่าใช่ข้าวล็อตนี้หรือไม่ แล้วเอาไปตรวจที่แลบไหน ผู้ตรวจสอบเป็นนักวิชาการที่น่าเชื่อถือหรือไม่ อยากขอรายงานที่เป็นทางการมายืนยันกับรัฐบาลด้วย อย่างไรก็ตามตนยังไม่เห็นสิ่งที่อาจารย์อ๊อดตรวจสอบเป็นแค่การพูดต่อๆกันมา อยากให้อาจารย์อ๊อดนำของจริงออกมาเปิดเผยเป็นเรื่องเป็นราว คลิปที่ปล่อยออกมาทางโซเชียลถือว่าคลุมเครือ ทำไมไม่ทำให้ชัดเจน
อืม
เลยถามว่าแล้วรัฐบาลได้ส่งเข้าให้หน่วยงานภาครัฐที่น่าเชื่อถือตรวจสอบแล้วหรือยัง คุณหมอชัยบอกว่าอยู่ระหว่างขั้นตอน โดยข้าวล็อตนี้เราต้องการจะเปิดประมูลตามขั้นตอน หากใครสนใจจะประมูลก็มาดู แล้วก็นำตัวอย่างไปปรับปรุงคุณภาพว่าสามารถส่งออกหรือไปทำอะไรได้ และสามารถมาขอตัวอย่างไปได้ และถ้าใครต้องการจะซื้อจริงๆ และขอให้รัฐบาลตรวจสอบ เราก็พร้อมที่จะตรวจสอบให้ คือถ้าฟังแบบนี้ ถ้าฟังแบบนี้นะ ตามความเข้าใจก็คือ อยู่ดีๆรัฐบาลจะไม่เอาข้าวนี้ไปตรวจสอบแน่นอน คนที่จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบคือคนที่จะเอาข้าวไปประมูล
อืม
หรือถ้าคนจะเอาข้าวไปประมูล อยากให้รัฐบาลตรวจสอบก่อน ก็บอกเรามา เดี๋ยวเราจะเอาข้าวนี้ไปตรวจสอบให้ แต่อยู่ดีๆ เราจะไม่ เข้าไปและเอาข้าวนี้มาตรวจสอบบอกกับสังคมแน่นอน
คืออันนี้เป็น เป็นการอธิบายหลังจากที่เกิดเหตุพยายามหาเหตุผลต่างๆนานาเพื่อมาอธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้นไปแล้วและผิดพลาดไปแล้ว ซึ่งเป็นงานของโฆษกรัฐบาล อันนี้เข้าใจได้นะว่าอธิบายยังไงมันก็ฟังไม่ขึ้นนะ เออ ก็ผมถามย้อนถามคำถามเดิมอ่ะ เขาก็จะมีประมูลอยู่แล้วคุณไปกินโชว์เพื่อ เพื่ออะไร แทนที่เปลี่ยนจากกินโชว์เป็นเอาข้าวไปเข้าห้องแลบ ถ้ามีคนสงสัย คุณพูดวกไปวนมาบอกใครอยากอยากพิสูจน์มามาเอาข้าวเราไปได้อย่างงู้นอย่างนี้ว่าทำไมคุณไม่พิสูจน์ไปเลยว่าเอารัฐบาลพิสูจน์แล้วจากหน่วยงานที่น่าเชื่อถือเนี่ยหนึ่งสองสามสี่หน่วยงานทั้งของอ่ารัฐกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะอ่าภาคเอกชนแลบนู่นแลบนี้เทียบเคียงแล้วตรงกันเป๊ะหมดทุกหน่วยงานเลย ปลอดภัยไม่ปลอดภัยมีค่านู่นตั้งนี้เท่านั้น ก็จบนี่พอเอกชนเขากังวลเพราะว่าสังคมกังวลอ่ะเขาก็ไปตรวจคุณก็บอกเอ้ยเชื่อถือได้หรือเปล่าเอาข้าวจากไหนมา กลายเป็นแบบนี้นะต่อปากต่อคำกันไม่จบไม่สิ้น นะแต่ประเด็นที่สังคมเขากังวลคือเรื่องสุขภาพประชาชน นะไอ้ข้าวขายได้ไม่ได้ก็เป็นเรื่องหนึ่งก็ขายไป นะเออ